รถน้ำมันนี่มันจะราคามันจะลง ราคามันจะลงเพราะอะไร เพราะคนไปซื้อรถไฟฟ้าเยอะ คนไปซื้อรถไฟฟ้า แต่ทีนี้อ่ะมันทำให้รถที่ใช้น้ำมันเนี่ย ราคามัน drop ลงอ่ะ ราคามันก็ลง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 ไปเรื่อยอ่ะ สุดท้ายก็ไม่มีคนใช้อ่ะ ทำไมผมต้องจ่ายค่าน้ำมันเดือนหนึ่ง5-6 พันอ่ะ เพราะว่าชาร์จแบตนี่มันใช้ได้300 โลนะ มันใช้ได้300 โลอ่ะวิ่งห้องวิ่ง ผมว่าเชียงรายอะแม่ ไปกลับก็100 กว่าโลเอง กลับก็ ชาร์จแบตเลย ต้องมีที่ชาร์จแบตไว้ที่บ้านนะ มีที่ชาร์จแบตไว้ที่บ้าน กลับบ้านชาร์จเลย ไปกลับสบาย ไม่เสียค่าน้ำมัน ไปเช้าเย็นกลับก็ได้ ค่าไฟนี่มัน ค่าไฟนี่กิโล50 ตังค์อ่ะ 50 ตังค์ 10 กิโล5 บาท 20 10 บาท 30 15 40 20 50 25 60 30 80 40 ประมาณ100อ่ะ ค่าไฟ 100 ก็ซื้อได้อยู่นะค่าไฟ160 โล เสียค่าไฟประมาณ100อะ ค่าน้ำมันนี่เท่าไหร่วะ น้ำมัน500อ่ะไปกลับ500ค่าไฟมัน 4 เท่า5 เท่าอ่ะมันต่างกัน5 เท่าอ่ะ